โอ้ยช่วยผมด้วยครับหมอ ผมโดนปลิงกัดมา ปลิงกัดแขนเต็มยั้วเยี้ยไปหมดเลย โอ้โอเค เราจะค่อยๆดึงกันก่อนนะจ๊ะทุกคน ดึงเข้าไปเลยเออโอ้โหปลิงโอ้ยดึงออกมานี่เลือดสีเขียวอือเลยนะเนี่ย นี่คุณคนไข้ คุณกำลังติดเชื้อในกระแสเลือดนะเนี่ย คุณกำลังจะเป็นซอมบี้ปึ๊บโอ้โห ตัวนี้ตัวอ้วนมาก สงสัยจะกินมานานแล้วเรียบร้อย ตอนนี้คุณพ้นขีดอันตรายแล้วนะจ๊ะคนไข้ไม่ต้องห่วง โอ้เจ้ากาฟิลของฉันโดนงูหลามกินเข้าไปแล้ว โอ้น่าสงสารจริงๆเลย โอ้ตายแล้วตอนนี้เจ้าแมวตัวนี้มันโดนงูกินเข้าไปทั้งตัวเลยนะจ๊ะเนี่ยโอ้โหน่าสงสารน้องจริงๆเลย ตรงนี้ ตอนนี้แหละมันกำลังจะออกมาแล้ว ตอนนี้มันกำลังอยู่ตรงคอหอยของงูเดี๋ยวก่อนดึงน้องกลับเข้ามาก่อน โอ้โหตายแล้วยากลำบากมากชีวิต เอาหัวน้องเข้ามาได้ไหมกลับมาฟึบโอ้โห <laughs> ถลกหนังหัวน้อง น้องแมวตัวนี้น่าสงสารมากชีวิต โอเค นี่ เหมือนตอนคลอดลูกอะทุกคน ทุกคนจะต้องเอาหัวออกมาใช่ไหมล่ะ ก็เหมือนกันเจ้าแมวตัวนี้ก็ต้องเอาหัวออกมา โอ้ตายห่าแล้วออกยากมากอุ้ยมันติดที่คอหอยงูตัวเนี้ย จะได้แล้วว่าจะได้แล้วโอเค ออกมาแล้วในที่สุด ดูดิแมวตายไหมโอ้โหว่าแล้วแมวไม่ตาย ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือแมวตายตั้งแต่โดนกลืนเข้าไปแล้วนะ ฉันดีใจจริงๆเลยเจ้าชิลเลอร์อย่างที่เขาบอกไว้เลย แมวนั้นมี9ชีวิต โอเค ด่านต่อมาคืออะไรเนี่ย มีผีดิบถือสมองอยู่ให้ทำอะไรอ๋อ ดูเหมือนว่าขี้กับสมองนี่คือสลับกันอยู่ใช่ไหมโอเค เราจะต้องมาช่วยผีดิบตัวนี้กันนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกคือถอดตะปูออกจากหูก่อนนะจ๊ะนี่เลย อันนี้อะไรอ่ะ มันยกได้โอ้เดี๋ยวตะแกรงอะไรวะเนี่ยโอ้ตะแกรงมันตกลงมาว่ะ เอาขึ้นไปก่อน โอเคมา เปิดหนังหัวนะจ๊ะนี่สยองนิดนึงเอาขี้ออกมาก่อนเลย โอ้ไอ้ขี้ตัวปัญหา ผมว่าแล้วทำไมมีแต่คนว่าผมสมองมีแต่ขี้ สมองผมมีแต่ขี้จริงๆด้วย ไม่ต้องน้อยใจไปเจ้าผีดิบเดี๋ยวฉันจะช่วยเองนะเดี๋ยวฉันจะผ่าตัดออกมาเอง นี่เลยเอาสมองมาวาง ปึ๊บมา ตามด้วยปิดหนังหัวชึบไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยไม่ต้องกลัวเชื่อฝีมือหมอได้เลยจ้ะนี่มันจะยากไหมเนี่ยเอาตะปูมาวางฟึบเสียงไปชึบเรียบร้อยนี่แค่นี้คุณก็ฉลาดเหมือนโคนันละจ้า เฮ้ยไอ้เจ้าโนบิตะนี่ฉันบอกให้แกตื่นไปล้างจานไม่ยอมตื่นสักทีอย่างนี้มันต้องเจอไม้เด็ดนี่ล่อแบตเตอรี่มาไถหัวเลยจ้านี่ปืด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 นี่โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไม่ตื่นใช่ไหมเรียกไม่ตื่นใช่ไหมได้ อะไรกันเนี่ยผมหายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ตายแล้วตื่นมาหัวร้านเฉยอะฮือ ผมโดนยิงที่อกข้างซ้ายใครก็ได้ช่วยด้วยโอเคเราจะมาผ่าตัดทหารคนนี้กันนะจ๊ะอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อมันคือที่แหวกใช่ไหมที่แหวกเนื้อของมนุษย์โอ้โหเลือดกระฉูดเลือดกระฉูดเจ็บนิดหนึ่งนะจ๊ะคุณพลทหารโอ้ยไม่เจ็บนิดหนึ่งละมั้งครับหมอเจ็บโคตรเลยล่ะโอเคมาเราแหวกเนื้อเสร็จเรามาดึงลูกกระสุนออกเลยง่ายๆโอ้โหเดี๋ยวก่อนติดมันติดว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอากลับเข้าไปใหม่นี่เอาหัวมันขึ้นมาชึบ นี่เรียบร้อยแค่นี้ก็หายแล้ว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกกระสุนมันกลับเข้าไป เป็นการโดนยิงที่คุ้มค่ามากเลยล่ะครับคุณหมอ โอ้ มึงนี่มันเจ้าชู้จริงๆเลย เดี๋ยวกูจะโทรไปหาเมียมึงว่ามึงเจ้าชู้ โอ้ ตายแล้ว ซอมบี้บุกโลกนี่ โอ้โห ดูหน้าซอมบี้ <laughs> หน้าตาซอมบี้คือน่าสงสารมากนะ เอาดีๆ คือไม่น่ากลัวเลยนะ โอ้โห นี่เราจะต้องทำจริงๆใช่ไหม เอาละนะ จะจิ้มหัวแล้วนะ อย่าเข้ามานะ ออกไป ไม่ออกไปใช่ไหม ได้ จิ้มหัวเลยนะ ชึบเลยนะ โอเค ดื้อใช่ไหม ดื้อ โอเค ฟึบไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำมือให้มันดีๆ โอ้ย ทำเป็นคนมือไม้อ่อนแรง เอาละนะ ชึบแล้วนะ ไม่ถอยใช่ไหม ชึบละ ชึบละ นี่เรียบร้อย นี่ตายเลย ใจร้ายกับซอมบี้จริงๆเลยนะมนุษย์ โอ้ ตายละ วัวจะคลอดนี่ เรามาทำคลอดวัวกันดีกว่าทุกคน มา โอเค เจ้าวัวไม่ต้องร้อง โอเค ก่อนอย่างแรกเลย ดึงขี้มันออกมาก่อน ฮึบ อื้อหือ ขี้ก้อนใหญ่มาก ฟึบ ดึงฟาจะหลุด ตายละ ไม่ได้ละ ดึงอีกรอบหนึ่ง ชึบ นี่ ตกลงมาแล้วดังแปะเลย โอ้ เจ้าวัวตัวนี้กำลังจะคลอดแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่มาก ฟึบ นี่วัวหรือหมาวะเนี่ย <laughs> ทำไมเหมือนหมาวะ หรือว่าตาพี่แบบว่ามองไม่ดี โอเค ออกยากมาก น้องออกยากมาก ชึบ อื้อหือ ออกมาจากรูก้น ไม่ใช่รูก้นสิ ช่องคลอด เขาเรียกว่าช่องคลอด ตายห่าละ ดึงยากมากเลย นี่กระชากหนังหัวมันออกมา โอ้โห ดูเหมือนว่าน้องจะออกยาก เฮ้ย จะออกแล้ว จะออกแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น ชึบ อื้อหือ จะออกแล้ว ออกมาแล้วเรียบร้อย เป็นการทำคลอดที่ลุ้นมาก โห แล้วดูอะ กระฉูดพุ่งไปโดนหน้าคนทำคลอด น่าสงสารจริงๆนะเนี่ย ต่อมานี่คืออะไรวะเนี่ย เหมือนกำลังต่อแถวเล่นอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อ มันคือสไลเดอร์ทุกคน สไลเดอร์น้ำใช่ไหม โอเค ลากไอ้ตัวตุ๊กตุ่นพวกนี้เข้ามา ฟึบ ปิดเลยจ้า นี่ แล้วไงต่อ อ๋อ แล้วมันก็จะมีน้ำหล่อลื่นให้ตกลงไปในโถส้วม เอ้ย ไม่ใช่ โถเอ้ย แต่ว่ามันเหมือนโถส้วมนะทุกคน เอาดีๆ ตัวที่สอง คนที่สองมา เดินมาเลย เดินมาจ้า ปิดประตูจ้า เอาล่ะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม ไปเลยจ้า ยูฮู สนุกจังเลย น้ำเย็นไหมจ้า นี่ โอ้โห ไหลลงมาแบบ มันเหมือนแบบขี้ไหม เออ จริงๆนะ ไม่อยากจะคิดมาก โอเค มา ต่อด้วยปิดตัวที่สามมา เร็ว สวนสนุกจะปิดแล้ว เออ นี่ รีบๆเล่น เร็ว จะกลับบ้านไปกินหมูกระทะแล้วจ้า นี่ โอ้ เป็นไงล่ะ น้ำเย็นไหมล่ะ โอ้โห สนุกสุดๆไปเลย จมน้ำ เอา มีคนจมน้ำตายว่ะ โอ้ ดูเหมือนว่าเจ้าแมวของเรานั้น จะมีแบคทีเรียอยู่ในท้อง อ๋อ ไม่ใช่ มีพยาธิ อ๋อ เราจะต้องช่วยน้องในการให้น้องกลืนยานะจ๊ะ นี่เลย นี่ยาถ่ายพยาธิ โอเค เรามาดึงพยาธิกันก่อน โอ้โห พยาธิตัวตืด พยาธิตัวใหญ่มากเลย บอกแล้วว่าอย่ากินปลาทูเปล่าๆ ใช่ไหม ฮะ ชอบกินปลาทู บอกแล้วว่าอย่ากิน เห็นไหมล่ะ เวรกรรมมันตามสนอง เห็นไหมล่ะ ชอบขโมยปลาทูกินไง มา ตัวสุดท้ายดึงมาเลยจ้ะ ฟึบ นี่เรียบร้อย โล่งท้องไปเลยเจ้าเหมียวน้อย โอ้ แมวขี้แตก โอ้โห นี่อะไรเนี่ย โอ้ เป็นแครอทที่ต้นใหญ่มาก อ๋อ ไม่ใช่ โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้ ดูดิ แครอทแต่ละต้นก็จะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวก่อน ดึงอันนี้ก่อน ฟึบ ดึงยาก ฟึบ อันนี้ดึงง่ายอยู่ อ้าว อันนี้ อันนี้มันเหมือนแบบขากางเกงไหม โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นแบบขาผู้หญิง เซ็กซี่ elegant สุดๆ ไปเลยจ้านี่ ยูฮู ในที่สุดผมก็ถอนแครอทได้แล้ว โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ย ไปโดนตัวเม่นมาเลย โอ้โห แล้วเข็มเม่นนี่คือแบบแท่งใหญ่มากเลยนะจ๊ะทุกคน ใครโดนนี่คือโชคร้ายมาก แล้วเป็นรู เลือดซิบ เลือดซิบ ชึบ มาอีกอันหนึ่ง อดทนไว้ กั้นใจอึบอึบเลยนะจ๊ะ อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้ใครเห็น เราจะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งนี่ เรียบร้อย โอ้โห ตูดระบมกันเลยเดียวเชียว <laughs> น้ำตาเล็ด มาไลปลูกป่าหรอ รักป่า รักเขา รักเราบ้างนะนี่ แล้วก่อนอย่างแรกเลยเรามาขุดใช่ไหม โอเค เรามาขุดดินจ้า ขุดดิน ขุดดิน ขุดดินจ้า ขุดดิน ขุดดิน ขุดดินจ้า นี่ฟึบ เรียบร้อย พอยัง เราจะต้องขุดให้มันลึกกว่านี้หรือเปล่าวะ แบบนี้ก็ได้มั้งนี่ ตามด้วยกบดิน เอาดินมากบนี่ ข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วย โอเค มาปึ๊บฟึบ เรียบร้อย ได้ยัง นี่ รักป่า รักเขา รักเราบ้างเด้อ โอ้โห เดี๋ยวนะ ฮะ อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วมันหลุมศพใครวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน